โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่ไหวบ่ไหว ฮ้อนอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ได้มื้อนี้ฮ้อนคัก ว่าซึก เมฆหมอกด้วย พักผ่อนกันแล้วลงสากลงสองสามสี่ชิ้นแล้ว ฮ้อนคักเสียเหลือเกิน ขอบคุณแฟนคลับ FC นะคะ เอามานี่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ แฟนคลับ FC สายอยากซื้อรับลืมให้คอนวอยกับ หมายเลขธนาคารกรุงไทยนะคะ 4060632139 ค่ะ 4060632139 ค่ะ กรุงไทยนะคะ นิกร ศรีงามค่ะ ราคาฮ้อนคักฮ้อนแน่มึงเนาะ
แนวแก้มเขาแก้มน้ำ
ลงสากเลยซ้ำนี่ฮ้อน
เดี๋ยวต้องมีน้ำรองน้ำ
คันแม่นกูไปป่าไปโคก คันไปอยู่บ้านกูบ่เอาไปอีหลี คันบ่มีน้ำอ่ะ
เดี๋ยวน้ำไปก็บ่เอาไปวะ
แยกแยก เออ น้ำหวาน
เอาคนมาทางไหนน่ะ คนมาดิ คนมาดิ
ตลาด
ไหนวะ
นี่ตลาดเนี่ย
เดี๋ยวคนเอาอยู่
หม่องเขาจะไปเข้าห้องน้ำไหม
ฮ้อนแฮงบ่ไหว
สิอาบน้ำนะ นี่ฝนสิมาเลย อาบน้ำฝน
ไม่ไปด่าไป ถังหนึ่งก็ได้เลย ถังหนึ่งอาบได้เดียว ไม่ไหวจริง
หมดทีมงานกำลังขึ้นสูงค่ะ ฮ้อนฮ้อน หลังจากพักผ่อนเนาะ ผ้าเลย
ถังดีนี่ก่อนเนาะ บ่แม่น ถังนั้น ถังพุ่มดิ ถังไว้หลาย ถังพูนมันนะ
ถังเอามาแต่ลำ แต่เอาขึ้นมาแต่สำนักงาน
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พักผ่อนจัก 10 นาทีก่อนค่ะ ไม่ไหว โอ้ย ฉากก็ขึ้นแล้วล่ะค่ะวันใดก็ปานขึ้นแล้วค่ะ
มันฝาดีดิ บ้านเบาวันนี้พอดีดิเดี๋ยวไว้จะบ้าน อันตั้งอยู่หลังนี่นะไอเอาไว้นะ ก็ลานเนี่ย
แดดคักแดดแน่เด้อว่าพี่น้องเอ้ยแฟนคลับ FC
สีขาวนะ ผมอยู่แล้วดิหลังกันนี่ตั้งอยู่หลังนั่น หลังนั่นสีดำ หลัง
นี่ค่ะพวกขึ้นสูงก็ขึ้นค่ะ ฝนก็แหล่มาอีกแล้วค่ะแต่ว่าจะตกว่าตกมันขึ้นก็ตกตอนเตยล้าแล้วค่ะ เก็บของพาฝนนิดนึง เอากำลังใจกำลังใจ FC พวกขึ้นสูงก็ขึ้นสูงค่ะ ครับครับ นี่แหละค่ะหนางานค่ะติดถนนค่ะ สี่แยกอุทัยนะคะ อยุธยานะคะ ถนนไงค่ะ เราฝนแหล่ไม่อีกหรอค่ะ ว่ามันห่อน มาเจอกับพักผ่อนร้อยหนึ่ง อันนี้ก็แล้วก็สางง่ายขึ้นค่ะ
ได้นี่เรา ได้นี่เราพักเบรกครับ
แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย นี่ถนนสี่แยกอุทัยค่ะอยุธยาเลยค่ะ แล้วแม่ก็แล้วแกหลายๆเลยค่ะออนทัวร์ครั้งแรกค่ะสาวน้อยซิลเวอร์เบิร์ดซ่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจกรลำเพลิน Official ค่ะ เจฮ้อนเพิ่นก็ลาพักผ่อน3อาทิตย์พุ่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปหาหมอเพิ่นบ่สำบายค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ อันนี้ทีมงานเราลงของขึ้นแล้วทีมงานเจกรก็จะไป ของเจกรก็จะไปยิงบันไดบันหยังค่ะ ทีมงานเจกรขึ้นอยู่ค่ะ ฟังข้างล่างเจกรก็จะรับผิดชอบ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ